สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะฮะ กล้องของแบรนด์ Discovery นะครับจะเป็นรุ่น VT-T นะฮะ 4.5-18 นะฮะคูณ 44 นะฮะ รุ่นนี้เป็นรุ่น FFP นะครับนะฮะเส้นเรียงขยายตามซูมนะครับ รุ่นนี้เขาจะมีตัวหน้าเลนส์เนี่ย เขาจะมีรังผึ้งกรองแสงนะครับ เนี่ย ถอดได้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวลดแสงนะฮะแถมให้หนึ่งตัวนะครับ ไอตัวหน้าเลนเขาเนี่ย44 มิลนะครับ ท่อ30นะฮะ ปรับหลาด้านข้างนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับซ้ายขวานะฮะ บนล่างนะฮะตัวนี้เป็นตัวปรับซูมนะฮะปรับขยายนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตานะครับนะฮะสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่อง สายตาสั้นสายตายาวนะฮะ แต่ว่าถ้าสายตาปกติไม่ต้องปรับนะฮะเนี่ยตัวปรับเลนตานะฮะ ตัวนี้ปรับ set zero ได้นะครับ ตัวนี้ปรับ set zero ง่ายนะฮะเวลาจะปรับ set zero เนี่ยใช้เหรียญบาทนะฮะ คลายน็อตตรงนี้ออกก่อนนะครับ เขาจะมีจุดนะฮะจุดเป็นจุดขาวๆไหมฮะ ยกขึ้นนะฮะเอาเลขศูนย์นะฮะเลขศูนย์นี้ตั้งให้ตรงจุดนะครับเนี่ย เวลาปรับ set zero นะครับตั้งให้ตรงจุดขาวๆนะขีดขาวนี่นะ แล้วก็ล็อกนะฮะ ล็อกก็ไม่ต้องหมุนแน่นมากนะตึงๆก็พอนะฮะเวลาล็อกนะครับ นะ ปรับลายด้านข้างนะฮะ ของแถมนะฮะ ท่อบังแสงนะฮะ1ตัวนะครับ แล้วก็ คู่มือนะฮะการใช้งาน1เล่มนะครับแล้วก็ ใบรับประกันนะฮะ ผ้านะครับผ้าเป็นผ้า อย่างดีหนึ่งผืนนะครับ แล้วก็ แส้นี่นะแส้ทำความสะอาดปืนนะแส้งูนะฮะ1ม้วนนะฮะตรงนี้ไปซื้อ200นะตรงนี้ไม่ต้องซื้อเราแถมให้นะครับ1ม้วนนะฮะแล้วก็ ระดับน้ำนะสำหรับตั้งกล้องนะ1ตัวนะครับ แล้วก็ น้ำยานะฮะน้ำยาทำความสะอาดน้ำยาเนี่ย เป็นน้ำยาชโลมปืนนะครับนะฮะ ป้องกันสนิมนะฮะนะครับแล้วก็ ความชื้นนะฮะแล้วก็ การหล่อลื่นของ ชิ้นส่วนนะฮะนะครับ เป็นน้ำยาหล่อลื่น ป้องกันสนิมแถม1ขวดนะครับนะฮะ ตัวนี้ถ้าไปซื้อ200นะฮะไม่ต้องซื้อแถมให้นะครับ แล้วก็ขาแข็งแรง1คู่นะฮะ ฝากระดกนะฮะหน้าหลัง1คู่นะครับ สโคปแคมนะฮะ สโคปแคม1ชุดนะฮะ ใช้เพื่อประโยชน์ก็ใช้เพื่อถ่ายภาพบันทึกภาพได้นะฮะ ใช้พวกโทรศัพท์มือถือนะฮะทุกรุ่นนะครับ หนึ่งชุดนะฮะสโคปแคมนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ ราคานะครับ พร้อมกับรายละเอียดของตัวสินค้าก็สามารถเข้าไปรับชมที่คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะฮะ หรือกดติดตามนะครับทางร้านเราก็จะมีสินค้าใหม่ๆเนี่ย มานำเสนอรับชมเรื่อยๆนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ